อันไหนที่พอได้
ไม่เป็นไร ผมก็อยากจะรู้อยากจะดู
ใช่ไหมอยากจะดูว่าไหนมันแท้
อยากจะรู้ว่าไหนมันแท้อันไหนมันได้อย่างเงี้ยเนี่ย
โอเค
ผมไม่เกี่ยงอะราคาแต่ว่าผมอยากรู้ไง
อยากจะเช็คด้วยเนาะ
อยากจะเช็คด้วยว่าพระผมโอ้โห
ว่ามีดีหรือเปล่า
มันได้เขาเก็บมาหลายปีอะตั้งแต่ทำขยะ เก็บมาจนผมไม่รู้ยังไงแล้ว
ไม่ได้
แล้วมีอีกหลวงปู่ทิมผมก็คว้าเลยอ่ะผมคว้าใส่มืออย่างนี้เลยอ่ะ ดูชื่อผมก็รู้แล้วผมก็คว้าแล้วอ่ะ
ดูชื่อแล้วหยิบมาก่อน แต่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ปู่โต๊ะ นี่ไม่ได้อย่างนี้ถ้าแท้เล่นกันนะเนี่ย
เหรอ
องค์หลายๆหมื่นนะ ไม่ได้ ไม่เป็นไรทำมาดูให้ถ้าอันไหนพอได้ค่อยว่ากัน อันนี้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้เช่าไม่ได้ไปหาเช่ามา
ไปบ้านเพื่อนก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากรู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้
ตอนนี้ที่ดูมันผสมกัน
ผสมแล้วนะ
มันมีทั้งแท้และไม่แท้
ใช่ใช่ภาพผสมกันไงเพราะผมใส่ไปในนี้หมดเลย
มันมีทั้งแท้และไม่แท้ทั้งใหม่ ทั้งเล่นและไม่เล่นปนๆกันอยู่
ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าผมไม่ผมแบบว่าจะทักทายทักไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
เพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก
ลองมั่งสิมีของเราปล่อยได้มั่งไหม
เพื่อขายได้เนาะ
คุยจะเป็นเงินได้ไง ถ้าอยากรู้อยากเนี่ยเหมือนกันบอก แล้วบอกเอาเธอจะปล่อยก็เอาไปเลยอ่ะ เข้ามาบ้านเลย
ไม่ไกลด้วยแหละไม่ไกลก็ได้
อยากรู้อยากอะไรหมดอ่ะผมว่าอยาก จะได้รู้ไงว่าพระเราเป็นยังไง
ว่ามีดีบ้างไหม
ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาในลังนี้ให้หมดก่อน อุ้ย เดี๋ยวพออ่านดูตรงนี้เสร็จอ่ะจะพี่เคลียร์เนี่ยลงลังเหมือนเดิม ใส่กับลังคืนเหมือนเดิม จะได้เอาชุดใหม่มาวางนี้ ครับ พระเยอะจริงครับลูกค้าเจ้านี้พระเยอะจริงอ่ะเรากล้องมาซูมมาดูตรงนี้ ยังเป็นกล่องๆเก่าๆเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องค่อยๆดูครับก็มีโอกาสที่จะเจอพระที่เล่นหานะอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยๆดูทีละอัน ทีละถาดไป นี่ดูวิธีการเก็บดูก็เก็บใส่กล่องอย่างนี้เลยเห็นไหม พระเหรียญทั้งนั้นเลย
กล่องนี้ก็เก็บมา
กล่องนี้ก็เก็บมา <laughs> เนี่ยเป็นทั้งพระเก่าพระใหม่ผสมผสมกันอยู่
อยู่นี่แหละเพราะดูไม่เป็น
ดูไม่เป็น แต่ผมคัดให้
ครับผม
ดูว่าไหนพอได้ เนี่ยพวกนี้แท้นะเนี่ย เยอะเลย
เยอะไหม
เนี่ยพระแท้ทั้งหมดนะให้กล้องมาดูตรงนี้เป็นพระแท้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่ายังไม่ใช่พระที่นิยมเล่นหากันนะครับยังไม่มีราคา เยอะ เยอะดีเหลืออีกหลายอัพเลยนะ
เก็บแล้วผมก็ทิ้งเลยอ่ะ จนมันเยอะเข้าเยอะเข้าแฟนก็บอกซื้อถังมาใส่ อ่ะถังมาใส่ก็มาใส่
พวกนี้ไม่แท้ ถ้าแท้เล่นกัน กุโต๊ะ แต่ยังไม่ได้
ครับ
นี่ก็เหมือนอยากจะงมเข็มดูด้วยไง ว่ามันจะเจออะไรดีๆหรือเปล่า ได้ย่อยหมดเลย
ครับผมครับ
แต่ไม่เป็นไรพี่อยู่ไม่ไกลผม โอเคเดี๋ยวขอล้างมือหน่อย
ได้เลย